สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเฉลยการเดินทางของพลายน้อย ความจริงแล้ววันนี้เราจะต้องพบกันในในซูมใช่ไหมลูกนะคะ ด้วยเหตุว่าที่โรงเรียนมี กิจธุระมีงานที่ต้องทำร่วมกับคุณครูหลายๆท่านขวัญก็เลยเปลี่ยนจากซูมมาเป็น คลิป ในวันนี้นะคะ วันนี้ที่ควรเฉลยบอกว่า เราจะมาดูเฉลยกันในวันศุกร์นะ แล้วก็จะมีการ สุ่มในท่องบทอาขยานกันนะนะคะ วันนี้ก็ขอเป็นคลิปเฉลยการเดินทางของพลายน้อย แล้วก็จะมีทำแบบฝึกเล็กๆน้อยๆกันนะคะ เอาล่ะเรามาดูกันเลยลูก เรามาดูว่า เฉลย ตอนที่หนึ่งเนี่ยคืออะไรนะคะ มาเราเฉลยร่วมกันเลย นักเรียนเอาสมุดขึ้นมาที่ลูกทำขึ้นมาเลยนะคะ มาดูตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่งเขาถามอะไรลูก ใครเป็นผู้เล่าเรื่องขุนช้าง ขุนแผน ตอนกำเนิดไพรงาม ให้สมาชิกชมรมคนรักวรรณคดีและเพื่อนๆฟังนะคะ ใครลูก ก็สาหร่ายใช่ไหมลูก ตอบสาหร่ายคือข้อคอควาย นักเรียนต้องเขียนด้วยนะคะลูก ไม่ใช่คอควายอย่างเดียวนะลูก สาหร่ายเขียนว่าคอควายแล้วก็สาหร่าย ข้อสองลูก เรื่องความรักของขุนช้างขุนแผน ซึ่งเป็นวรรณคดีวรรณกรรมของจังหวัดสุพรรณบุรีเรา แล้วก็เป็นวรรณคดีขึ้นชื่อของจังหวัดเราด้วยนะคะ และนางวันทองชื่อกันว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแน่นอน จังหวัดอะไรลูก จังหวัดของเราก็คือจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง ต่อไปนะลูก ข้อสามค่ะ สาหร่ายเรียนรู้เรื่องการขับเสภามาจากใครลูก มาจากใครลูกที่ มาจากใครเอ่ยมาจากคุณพ่อที่ชอบอ่านหนังสือ วรรณคดี แล้วก็ชอบเรื่องในการขับเสภาศึกษามานะคะ ข้อที่สี่ค่ะลูก ข้อใด ไม่ใช่ลักษณะของขุนช้าง ไม่ใช่นะคะลูก ไม่ใช่ลักษณะของขุนช้าง ข้ออะไรคะ กอไก่รักนางวันทองคนเดียว ขอไข่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาคนรอบข้าง คอควายมีจิตใจรักดี รักเด็ก งองูหน้าตาและรูปร่างอัปลักษณ์ ลักษณะที่ไม่ใช่ของขุนช้างคือมีจิตใจดีรักเด็กนะคะ ไม่ใช่เลย ไม่รักเด็ก ไม่มีจิตใจดีเลยนะคะ อย่างนั้นเขาจะลวงใครลูก ลวง พลายงามไปฆ่าได้อย่างไรใช่ไหม ข้อที่ห้าค่ะ เหตุผลข้อใด ทำให้ขุนช้างมั่นใจว่าพลายงามเนี่ยเป็นลูกขุนแผน ข้อไหนลูก เพราะพลายงามยิ่งโตยิ่งหน้าเหมือนขุนแผนเลย อายุเก้าขวบเนี่ยเหมือนเลยลูกนะคะ พลายงามหน้าเหมือนขุนแผนมากจึงมั่นใจว่าไม่ใช่ลูกของตนเองแน่ๆเลย ข้อที่หกค่ะลูก ขุนช้างทำอย่างไรเมื่อมั่นใจว่าพลายงามเนี่ย เป็นลูกของขุนแผนทำอย่างไรลูก ที่เอาไปกลางป่าทำอะไรคะ หาโอกาสพาไปฆ่าทิ้งเมื่อนางวันทองเผลอในวันนั้นจำได้ป่ะลูกถ้าถ้าลูกฟังคลิปก่อนๆมา นางวันทองไม่สบายป่วยเป็นไข้ใช่ไหมคะนั่นแหละก็ขุนช้างก็เลยหาโอกาสลวงพลายงามไปฆ่าทิ้งในป่าแต่ตายป่ะไม่ได้ตายใช่ไหมต่อไปในลูกข้อที่เจ็ด ทำไมนางวันทองจึงให้พลายงามไปอยู่กับนางทองประสีนางทองประสีเป็นใครลูก นางทองประสีเป็นคุณย่านะคะเป็นคุณย่าบ้านอยู่ กาญจนบุรีนั่นเองนะคะ เพราะอะไรลูกเพราะอะไรเพราะว่ากลัวได้รับอันตรายจากขุนช้างตอบข้อกอไก่ค่ะ ข้อที่แปดข้อใดแสดงอารมณ์เศร้าและสะเทือนใจในฉากร่ำลาระหว่างแม่กับลูกทีนี้ในตรงนี้ที่เป็นในเรื่องของการพร่ำพรรณนาถึงความรักสะเทือนใจเนี่ย ตรงในเรื่องที่ควรให้ลูกท่องบทอาขยานก็คือแม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือนจะกินนอนวอนว่าเมตตาเตือนจะจากเรือนร้างแม่ไปแต่ตัว และก็มีข้อกอไก่นะคะนักเรียนก็เห็นภาพไปเลยว่า นางกอดจูบลูบหลังและสั่งสอนอำนวยพรพลายน้อยและห้อยให้พ่อไปดีศรีสวัสดิ์กำจัดภัยจนเติบใหญ่ยิ่งยวดได้บทเรียนเห็นไหมครับฉะนั้นข้อนี้ตอบได้สองข้อใครตอบข้อใดข้อหนึ่งก็ถูกค่ะนะคะเพราะมันคำตอบจะมีอยู่สองข้อเป็นเศร้าสะเทือนใจในฉากร่ำลากันระหว่างแม่กับลูกนะคะ มาดูข้อที่เก้าลูกข้อที่เก้าขุนช้างลวงพลายงามไปฆ่าทิ้งสำเร็จหรือไม่ สำเร็จหรือเปล่าคะลูก ไม่สำเร็จเพราะอะไรลูกเพราะผีพรายบ่าวของขุนแผนมาช่วยทันบ่าวนี่ก็คือเป็นลูกน้องเป็นเป็นที่เขาเลี้ยงไว้อะลูกนะคะ เป็นที่เลี้ยงไว้ผีพรายหรือกุมารทองอะไรพวกเนี้ยจะเป็นอ่าสิ่งวิเศษที่ ขุนแผนเลี้ยงไว้นะคะที่ควรเคยอธิบายไปแล้ว มาดูข้อที่สิบค่ะลูกข้อที่สิบเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยใด ความจริงแล้วมีสมัยรัตนเอ่ยมีสมัยอยุธยาตอนกลางลูกอยุธยาตอนกลางนะคะเพราะนั้นก็ตอบข้อกอไก่ว่าอยุธยา มาดูข้อตอนที่สองต่อไป ตอนที่สองนะคะเขาจะมีคำกำหนดให้ลูกใช่ไหมมีกำหนดให้ลูกว่าเช่นโอชาตินี้มีกรรมจะทำไฉนพ่อของเจ้านั้นหรือชื่อขุนแผนไปจนถึงเจ้ามิใช่ลูกเต้าเขาจึงชังเอาคำพวกเนี้ยที่เขากำหนดให้ในช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยไปเติมในลักษณะของกลอนแปดหรือกลอน ขับเสภานะคะในตรงนี้อ่ะดูได้เลยลูกดูได้เลยนะคะครูวันเฉลยให้แล้ว นักเรียนเขียนไปเลยเขียนตามเลยเช็คดูเลยว่านักเรียนเขียนตามครูวันไหมถูกต้องไหมถ้าถูกก็เช็คถูกไป ถ้าไม่ถูกลูกก็ใช้ปากกาแดง เขียนแก้เติมลงไปนะคะ ทันไหมคะลูกทันนะ ดูด้วยนะคะลูก ช่องแรกคืออะไรคะอ่ะเดี๋ยวครูวันอ่านให้ฟังเลยนะคะ นางวันทองร้องไห้ใจจะขาดโอชาตินี้มีกรรมจะทำไฉน แล้วเล่าความตามจริงทุกสิ่งไป เจ้ามิใช่ลูกเต้าเขาจึงชังพ่อของเจ้านั้นรือชื่อขุนแผนเป็นคนแค้นกับขุนช้างแต่ปางหลัง เอาทุกร้อนก่อนเก่าเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้ยังอยู่ในคุกเป็นทุกข์ทน จึงจนใจไม่มีที่จะพึ่ง มันทำถึงสาหัสก็ขัดสนครั้นจะฟ้องร้องเล่าเราก็จนแม้นไม่พ้นมือมันจะอันตรายแต่รู้อยู่ว่าย่าทองประสีอยู่บ้านการบุรีวัดเชิงหวายแม้นไปถึงพึ่งพาย่าพ่อพลายจะสบายบุญปลอดตลอดไปเห็นไหมคะนักเรียนก็เอาคำพวกนี้เติมลงไปในช่องว่างที่เขาให้หนูเติมไปนะคะมาดูตอนที่สี่จะเป็นในลักษณะของการเขียน การเขียนตรงนี้ก็คือเขาให้ลูกเขียนตัวละครใช่ไหมลูกเขียนวิจารณ์ตัวละครสำคัญในเรื่องขุนช้างขุนแผนมาสั้นๆเข้าใจตัวละครสำคัญก็มีไม่เท่าไหร่ก็จะมีขุนช้างขุนแผนนางวันทองพลายงามนั่นเองนะคะขุนช้างขุนแผนนางวันทองพลายงามอ่ะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูว่า ละครเอ่อตัวละครสำคัญมีมีอะไรลูกมีลักษณะอย่างไรนะคะมีลักษณะอย่างไรขุนแผนชื่อเดิมคือคืออะไรลูก พลายแก้วใช่ปะนางวันทองนี่เป็นชื่อเดิมของนางพิมพิลาไลยนางพิมพิลาไลยเนี่ยจะเป็นผู้ที่ครัวตาจูเนี่ยจะเป็นผู้แต่งตั้งให้ซึ่งตอนนั้นนางวันทองจะไม่ค่อยสบายนะคะก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเป็นนางพิมพิลาไลยนะคะมาดูเฉลยในเรื่องของการวิจารณ์ตัวละครละกันลูกขุนช้างเป็นยังไงลูกขุนช้างน่าจะเป็นหน้าตาขี้เหร่เป็นแนวเลยนะเขียนตามแนวที่ของครูวันเลยนะลูกนะหน้าตาขี้เหร่เอปลักษณ์เป็นคนรวยนิสัยไม่ดีขี้โกงเห็นแก่ตัวเจ้าเล่ห์แต่ก็เป็นรักเดียวใจเดียวนะรักแต่นางวันทองคนเดียวแหละทำเรื่องต่างๆได้โดยไม่นึกถึงความถูกต้องเห็นไหมคะ ขุนแผนล่ะขุนแผนนะเป็นนักรบที่เก่งกล้ารูปหล่อเจ้าชู้มีความซื่อสัตย์มีวิชาทางไสยศาสตร์แต่เขาก็มีความจงรักภักดีต่อชาติและพระเจ้าแผ่นดินเป็นอย่างมาก ต่อไปค่ะนางวันทองนะลูกนางวันทองหรือนางพิมพิลาไลยเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารนะจิตใจโลเลเรื่องความรักแต่ก็ต้องทำตามผู้ใหญ่ ที่ที่ผู้ใหญ่ต้องการนะลูกสุดท้ายก็ถูกประหารชีวิตเพราะกลายเป็นหญิงสองใจแต่ความจริงแล้วนักเรียนต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีว่าเป็นหญิงสองใจจริงหรือเปล่าหรือว่าเหตุการณ์มันบังคับนะคะส่วนไพงามเนี่ยเป็นลูกนางวันทองซึ่งเกิดจากขุนแผนและหน้าตาดีเหมือนพ่อจึงเป็นเหตุให้ขุนช้างเนี่ยเกลียดและคิดฆ่าเป็นเด็กกล้าเดินทางไปหาย่าคนเดียวถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอามาดูจงตอบคำถามต่อไปนี้เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำในสมุดต่อนะคะทำในสมุดต่อเลยว่าพอดีครูวันพิมพ์จะผิดพิมพ์ผิดตรงที่คำว่าของจะมีงองูสองตัวนะคะจะมีสองตัวแล้วก็ข้อหนึ่งเนี่ยจะผิดคำตกคำว่ารอเรือไปด้วยนะคะเอามาดูแล้วกันว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยครูวันถามว่าของวิเศษสามอย่างของขุนแผนคืออะไรบ้างอธิบายไปในคลิปก่อนแล้วนะ นะคะเจ้าสอง จงบอกชื่อเดิมของขุนแผนและนางพิมพิลาไลยมาให้ถูกต้องสามสำคัญมากเลยนะลูกจงบอกชื่อถนนที่เกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนมาให้ได้ประมาณสิบชื่ออ่ามาดูแล้วกันนะคะ ค่ะว่าถนนที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับตรงนี้สิบชื่อมีอะไรบ้างอ่าค่อยๆคิดค่อยๆสืบค้นดูนะคะค่อยๆคิดเพราะว่านักเรียนต้องดูคลิปที่ผ่านมาแล้วบ้างแล้วแหละครูวันก็บอกไปบ้างแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาครูวันก็ขอเฉลยคำตอบไปด้วยกันเลยเฉลยคำตอบด้วยกันนะคะว่าสิ่งวิเศษข้อที่หนึ่งเนี่ยสิ่งวิเศษสามอย่างของขุนแผนนะ มีอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะหนึ่งก็จะมีผีพายหรือกุมารทองเนี่ยนะคะกุมารทองซึ่งเกิดจากอะไรลูกซึ่งเป็นลูกชายของขุนแผนที่เกิดกับกับใครลูกเกิดจากนางบัวคลี่ที่เอามาผ่าท้องไงลูกนะคะก็เลี้ยงมาเป็น ผีพรายมาเป็นกุมารทองหรือเป็นลูกกรอกก็ได้ที่เขาเรียกกันนะคะ ชนิดที่สองม้าสีหมอกนะลูกม้าสีหมอกเนี่ยเป็นม้าแสนรู้นะคะเป็นพาหนะที่ประจำตัวของขุนแผนเลยนะคะซึ่งลักษณะเด่นของม้าสีหมอกเนี่ยจะมีแม่เป็นม้าเทศแล้วก็มีพ่อเป็นม้าน้ำ ตัวทำไมลูก ตัวจะเป็นสีหมอกแล้วก็ตาเป็นสีดำซึ่งมีอิทธิฤทธิ์มีฤทธิ์ที่จะวิ่งหรือขับขี่ไปโดย เอ่อเป็นพเป็นพาหนะคู่ใจนะคะลูกชนิดที่สามก็คือดาบฟ้าฟื้น ค่ะดาบฟ้าฟื้นน่ะเป็นดาบที่เชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะผ่านการทำพิธีต่างๆนะคะมีพลังอำนาจมหาศาลเชื่อว่าเวลาเวลาว่าเวลาที่เขาแกว่งดาบอ่ะก็จะเกิดลมพายุแล้วก็มีฟ้าผ่าเสียงดังจึงเรียกว่าดาบฟ้าฟื้นเป็นอาวุธคู่กายของขุนแผนนั่นเองข้อที่สองชื่อเดิมของขุนแผนคือพลายแก้วเห็นไหมคะแต่มีลูกชื่อว่าพลายงามเห็นไหมคะแล้วก็ชื่อเดิมของนาง พิมพิลาไลยคือ นางวันทองนั่นเองนะคะคือนางวันทองนะคะมาดูข้อที่สามลูกที่ครูวันให้ลูกหาคือถนนในจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีชื่อตามตัวละครเรื่องขุนช้างขุนแผนนะมีอะไรนะคะมาดูเลยค่ะว่ามีกี่ ชื่อมี อะไรบ้างนะคะ คือนักเรียนต้องดูด้วยอะลูก บางครั้งก็ต้องสืบค้นนะคะตอนนั้นครูวันบอกแล้วตอนนี้เอาแค่ว่ามีถนนอะไรบ้างนักเรียนก็ลองดูว่ามีถนนอะไรบ้างแต่นี้มันมีมากกว่าสิบนะลูกครูวันแค่ยกตัวอย่างให้มาดูว่า เช่นถนนหนึ่งถนนนางพิมพ์ เคยเห็นไหมสี่แยกนางพิมพ์สองถนนพระพันวษาอยู่ตรงไหนเอ่ยสืบค้นดูนะสามถนนขุนไกรเห็นไหมถนนขุนไกรในฟูดนะเห็นไหมลุงสี่ถนนหมื่นหารหมื่นหารเป็นใครดูด้วยขุนไกรเป็นใครเรียนต้องดูด้วยพระพันวษาเป็นใครต้องสืบค้นด้วยนะคะถ้ามีเวลาเดี๋ยวควรมาเล่าในเรื่องในชั่วโมงเรียนจริงๆแล้วกันนะคะห้าถนนขุนแผนอ่าเห็นไหมคะนั้นถนนนางพิมพ์น่ะทุกคนรู้อยู่แหละอยู่สี่แยกนางพิมพ์อยู่ที่ตลาดถนน ส่วนถนนพระพันวษาถนนขุนไกรหรือขุนไกรในฟูถนนหมื่นหารถนนขุนแผนเนี่ยนักเรียนก็สืบค้นดูนะคะว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรทั้งหมดนี้ที่มาเนี่ยก็เป็นเอ่อ เป็นตัวละคร เป็นตัวละครสำคัญที่เกี่ยวกับในเรื่องของขุนช้างขุนแผนมาตลอดนะคะลูกนะคะมาดูถนนที่ ถนนที่หกเลยนะคะลูกคือถนนเณรแก้วถนนเณรแก้วนี่นักนักเรียนก็คงคุ้นเคยรู้จักกันนะคะ ถนนที่เจ็ด ถนนพลายชุมพลนะถนนที่แปดถนนไพงามโรงเรียนเรานี่แหละนะคะอยู่ถนนไพงามตำบลท่าพี่เลี้ยงเห็นไหมคะโรงเรียนเราเนี่ยคือถนนที่ผ่านหน้าถนนเราเออหน้าโรงเรียนเราก็เรียกว่าถนนไพรงามนะลูกตามที่เพลงของเราอะค่ะนักเรียนดูข้อที่เก้า เก้าเราเรียกว่าถนนม้าสีหมอกสิบถนนอะไรคะลูก สิบจะเป็นถนนขุนช้าง อันนี้แค่เป็นแนวนะลูกนะ เป็นแนวที่ว่าที่ครูวันให้บอกลูกศิษย์ แต่ความจริงมีมากกว่านั้น เช่นอะไร ถนนสมภารคง ถนนดาบฟ้าฟื้น เยอะแยะเลยลูกนะคะ นักเรียนก็ไปดูล้วนแต่สถานที่ สถานที่ที่ มีเกี่ยวกับในเรื่องขุนช้างขุนแผนก็มีอีกมากมาย แต่ในวันนี้ครูวันต้องการให้ลูก บอกชื่อถนน ที่เกี่ยวกับตัวละครของ เรื่องขุนช้างขุนแผนมาเท่านั้น อันนี้แค่เป็นแนวทางนะลูกนะใครนั้นใครที่ตอบในตรงนี้หรือว่าใครที่จะตอบเพิ่มในเรื่องของถนนดาบฟ้าฟื้น ถนนสมภารคงที่มีมากกว่านี้ที่ลูกสืบสืบดูแล้วอะก็ไม่ผิดนะคะลูก เสร็จแล้วลูกก็ถ่ายรูปส่งคุณครูในคลาสรูมเหมือนกัน งานนี้ต้องให้ส่งนะคะลูกงานนี้ต้องให้ส่งทางคลาสรูมนะคะ ค่ะ แจ้งให้นักเรียนทราบต่อไปนี้นะคะ คือวันที่ สิบห้า เนี่ยเราจะมีทั้งเปิดออนไซต์และออนไลน์ใช่ไหมคะ ต่อไปนี้คนที่เราจะพบกันในซูม ต่อไปนี้เราจะพบกันในซูมสำหรับนักเรียนที่เรียนที่บ้านหรือออนไลน์ เน้นเรื่องการส่งงานนะลูกนาขอเน้นย้ำเลย เน้นเรื่องการส่งงานตรงเวลา เข้าเรียนตรงเวลา และตลอดชั่วโมงที่ซูม ที่ผ่านมาบางคนเข้ามา แต่ไม่เปิดกล้อง เข้ามาแต่ไม่เปิดกล้อง เกิดเกิดว่าบางทีครูวันมีคำถามท้ายบทหรือสอบท้ายบท เรียกชื่อให้คนตอบ ตรวจ และบอกให้บอกคะแนนท้ายบท สรุปว่า ไม่ได้ไม่ไม่ได้เข้าเลย เข้าแป๊บเดียว แล้วก็ออกไปโดยคุณปิดกล้อง ซึ่งคุณครูไม่ทราบ ฉะนั้นคะแนนก็เลยจึงโบ คะแนนของภาคเรียนที่หนึ่ง บางคนก็คะแนนดีมาก บางคนก็ ไม่ดีเลยนะคะ อย่างที่แจ้งไป บางคนก็ติดรอ เพราะว่านักเรียนไม่ส่งงาน ไม่ส่งใน Classroom นะคะ ความจริงแล้วครูวันต้องการให้ลูกส่ง Classroom ถ้าส่งในไลน์อ่ะ บางทีมันหายไป ไลน์มันเด้งมันหายไป ก็ไม่มีหลักฐานว่าหนูส่ง ฉะนั้นทุกครั้งที่หนูส่งนะคะ ขอให้ส่งใน Classroom แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆ อนุญาตให้ส่งในไลน์ส่วนตัวได้ เทอมสองนี้เราจะเข้มงวดในเรื่องของการส่งงานนะคะ ของของคนที่เรียนอยู่ที่บ้านนะคะ การส่งงาน ส่วนคนที่เรียนออนไซต์แน่นอนอยู่แล้ว ครู คุณครูก็จะจี้ในห้องเรียน แล้วก็อาจจะส่งในห้องเรียนเลย ซึ่งก็จะไม่ลืมนะคะ ดังนั้นส่วนคนที่เรียนออนไลน์ คุณต้องมีความรับผิดชอบเป็นอย่างมากในเทอมสอง เพราะ อะไรลูก เพราะเวลาที่ลูกติดรอ ลูกจะต้องมานั่งแก้รออีก ต้องมานั่งแก้ คะแนนให้อีก ซึ่งมันไม่ทัน เพราะว่าเราจะเรียนจบประมาณเดือน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ต้นมกราเราจะจบละ แล้วเราก็เตรียมตัวสอบโอเน็ตของกุมภาจากกุมภาคุณก็เริ่มเรียนต่อจะจะสอบของมหนึ่งอีก เพราะฉะนั้นหนูต้องมีความรับผิดชอบ ย้ำมีความรับผิดชอบอย่างเดียวจริงๆ ตั้งใจเรียนนะลูกนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง การสอบท่องบทอาขยาน การสอบท่องบทขยานในในบทนี้ใช่ไหมคะที่แม่รักลูกลูกก็รู้ อยู่ว่ารักนั่นแหละ ให้นักเรียนอัดคลิปนะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปส่งสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ ไม่ควรท่องจากหนังสือจะดีมาก เพราะว่าในตรงนี้ควรให้คะแนนหนูตั้ง ยี่สิบ คะแนนนะคะลูก ยี่สิบ คะแนนเลยจริงๆ ส่วนคนที่มาเรียนออนไซต์สามารถท่องกับคุณครูวันได้นะคะ ท่องกับครูวันแล้วก็จะมีคะแนนให้ทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน ถ้าใครไม่ท่อง ใครที่ท่องโดยไม่ได้ดูหนังสือเนี่ย ก็จะอาจจะมีคะแนนให้มากหน่อย ถือว่ามีความท่องจำมีความใส่ใจ แต่สำหรับคนที่ดูดูในหนังสือด้วยท่องด้วย แต่ว่ามีการออกเสียงอักขระวิธีเอื้อนเสียงให้นี่ก็โอเคนะคะ ก็ได้นะคะ แต่ความจริงแล้วครูวันอยากให้ลูกท่องจำโดยไม่ต้องดูในหนังสือ อาจจะดูบ้างเล็กน้อยไม่ใช่ว่าดูหนังสือแล้วท่องไปเลยนะคะ เข้าใจนะคะลูกในวันนี้ ขอให้ทุกคนฝึกฝึกในการท่องบทอาขยาน เก็บคะแนนไว้ก่อนลูก ยี่สิบ คะแนนก่อนนะคะ และการส่งงานอีกต่างหาก ในชุดนี้ให้นักเรียนส่งใน Classroom นะคะลูกใน Classroom นะคะ เพราะนั้นมีสองงานแล้วใช่ไหมในเรื่องของอะไรเอ่ยนักสืบทองอินกับอะไรคะลูก กับในเรื่องของการเดินทางของพลายน้อย วันนี้สวัสดีค่ะลูกค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่ในซูมอาทิตย์หน้านะคะ